ไม่ต้องนั่งตรงนั้นแหละครับ ต้องนั่งตรงนั้น
นั่งเอาหันหน้าออกเลยเอา
ไม่ต้องอันนั้น โอเค พี่ช่วยคุมไลฟ์สดเนี่ย พี่ช่วยจับไลฟ์สดเนี่ยโอเค
รถข้างหน้าก็จอดทำไมรถข้างหน้าจอดดูดิ
นั่งพื้น เอากระเป๋าออก
รถลงเร็วหน่อยรถลงเร็วหน่อย
รถไปเร็วหน่อยครับ ข้างหน้าไม่ต้องรอแล้วไปก่อนเลยไม่รอทำไม ดูระยะด้วยครับดูระยะด้วย
พิธีเคลื่อนศพแม่ทวีศรีสรวยนะครับ
เดี๋ยวพี่ โอเคเคลียร์ละ
ไปง่ายนิดนะฮะไปนิดนึง ได้ครับ บ้านมีอะไรบอกเลยครับเดี๋ยวจะได้ขยับ อย่าให้
อันนี้เร็วเกินกับคืออันนี้เร็วเกินไม่ดี เพราะว่าเขาแบกนะแบกไม่ทัน
ใช่
ช้าๆกระซิบไว้
ครูบาอาจารย์เดินไม่ทันครับ
คนแบกก็หนัก
เร็วไปนิดนึงแล้วก็
ไอ้คันหน้าไป
ทหารก็แบกลงมาไม่ทัน
โอเคได้แล้ว เคลียร์ค่ะ
อ้าวรถนำไปอีกนะยาวไปอีกหน่อยได้ครับ ของเราไปก่อนได้ครับสัก20-30 เมตรได้ครับ
อืม ขอบคุณค่ะ
ยาวไปเลยยาวไปหน่อยไปนิดนึงไปเลย ย่อมอ้อขยับมากลางให้กลางสักกลางถนนจะได้สวยตรงนั้นโอเค
รับสมัครนักวิ่งทีมชาตินั่นแหละ
ช่วยป่ะ
ได้พี่ได้
ถ่ายเลยเอาเลยช่วยจับ
เพราะว่ามันจะเป็นระยะส่งตัวไม่ใช่พี่หนูต้องได้ระยะ
ละ
ไม่เป็นไรพี่
ถ่ายเลยจะจับให้
หนูยังไม่ได้อาจารย์ชินเลย
ช่วยกัน
โอเคพี่ ได้ระยะได้ระยะ ทหารเป็นไงบ้างอะทหารอะ
เขามีผัดอยู่ครับ
สองผัดเอง
เขามี2-3ผัด
น้องเขาวิ่งขยันดิ ตอนนี้เป็นขบวนเคลื่อนนะคะคุณแม่ทวีศรีสรวย โยมแม่ของอาจารย์ชินนะคะ อาจารย์สุชินปริปุณโณ วัดธรรมสถิตค่ะ ตอนนี้อยู่ที่วัดธรรมสถิตกันนะคะ หลวงปู่สวัสดิ์นำนะคะพระอาจารย์ชินอยู่ใกล้ๆหีบนิดนึง พระอาจารย์เชาพระอาจารย์ชิน อาจารย์ลานนะคะ
หลวงปู่คำบอกไม่ได้เดินนะ
หลวงปู่คำบอกไม่ได้มา
มาครับ
คำบอกที่ไหน
อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน
คำบอกไอ้ผาแดงเหรอ
ได้
อ๋อจ้ะพระอาจารย์คำบอก
อยู่ข้างบนกุฏิท่านเดินไม่ไหว
จ้ะ
มาเมื่อวานเย็นแล้ว
อ๋อ ช้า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 ก็รู้
ของเราล่วงหน้าได้
ไม่ต้องไกลเกินประมาณอย่างนี้แหละ
อ่า
อย่า กำลังดี
เพราะไกลเกินภาพไม่สวยเนาะ
ใช่ค่ะภาพมันจะแตก แล้วพี่ไม่ได้ขยายหรือซูมเลยนะ
ไม่ต้องแล้วเอาธรรมชาติ มันจะชัดกว่า
ได้ละเดี๋ยวพี่แป๊บนึง
ถ้าแต่ซูมมันจะชัดจริงแต่มันแตก
แป๊บนึงนะ หนูจะเอาองค์คนที่ถือพระไตร
อืม โอเค
โอเค โอเคได้ค่ะพี่ พี่ balance ไม่ได้
ฮะ
balance ไม่ได้โอเคได้แล้ว มาแล้วหนูต้องการจังหวะหีบ ช้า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 
ช้านิดนึงครับช้านิดนึง
เพราะว่า ทหารทรงตัวยาก น้องทหารที่แบกอ่ะ ช้าช้านิดนึง คนหน้าสุดอะแย่เลยอะ ช้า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 เปลี่ยนทหารเปลี่ยนหยุดก่อน โอเค ได้แล้วได้แล้ว
เอาพี่เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนให้ช่างภาพลงก่อน โอเคไปเลยไปเลยครับไปเลย
ทีนี้จะเอาคุณแม่สักหน่อย
เมื่อเราได้ทำขบวนมาด้วยแล้ว ก็จะขบวนมาก็จะได้นำดวงวิญญาณท่าน เดินวนสามรอบตามแบบธรรมเนียมประเพณีที่เคยประพฤติปฏิบัติมา ตอนนี้เห็นว่ามีเป็นรถของคุณยาย
มาเดิน หน้าเลยครับ
รถส่งคุณยายได้เป็นการรอ เตรียมพิธีการสวด
ไปเลยครับไปเลยครับเดินหน้าไปอีกครับ
การว่า การ การการของเกิดขึ้นมาและที่เป็นที่
หน้าเลยครับหน้าเลยครับ
เพื่อจะรู้ขบวนร่างของคุณแม่ทวีศรีสวยในเช้านี้ การประกอบพิธีในภาคบนคือการประกอบพิธีในการขอขมาลาโทษเสร็จโดยมีองค์หลวงปู่สว่างเมตตาเดินเป็นประธานในการนำริ้วขบวนในครั้งนี้ให้ด้วย เพราะฉะนั้นศรัทธาศิษยานุศิษย์ที่เดินทางมาถึงณวัดธรรมสถิตที่จะเข้าร่วมริ้วขบวนก็ขอเจริญพรในต่อท้ายพระสงฆ์ท่านได้
ไปเลยครับยาวไปเลยครับ
ริ้วขบวนก็จะได้เดินเวียนรอบเมรุนี้จำนวน3รอบเพื่อให้คณะศิษยานุศิษย์ได้เข้าร่วมขบวนร่วมกัน จะเรียกว่าเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งเมื่อครั้งได้เคลื่อนศพของคุณพ่อพระอาจารย์ที่ได้เสียชีวิตไปก็เป็นภาพแบบนี้วันนี้เห็นคณะศิษยานุศิษย์ได้เดินทางมาร่วมกันเป็นจำนวนมาก ถือว่าเป็นสิ่งที่สวยงามที่แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตา ต่อท่านพระครูสมุห์สุจินต์ปริปุณโณวันนี้ ริ้วขบวนก็ได้เดินทางมาถึงที่เป็นประรำพิธีแล้วเพราะฉะนั้นศรัทธา
โอเค
ญาติโยมทั้งหลายก็ให้เดินต่อท้ายขบวนโดยต่อเป็น3แถวได้เลยต่อด้านท้ายของท่านพระครูสมุห์สุจินต์ปริปุณโณ เมื่อท่านนำเข้ามาที่จิตตคาธานชั่วคราวก็จะได้นำร่างของคุณแม่ทวีศรีฉลวยนี้เดินเวียนรอบเมรุ3รอบหลังจากนั้นก็จะนำขึ้นบนจิตตคาธานโดยจะมีพระเจ้าหน้าที่คอยต้อนรับในการจัดเตรียม
พี่อันนี้กุ้งไลฟ์อยู่พี่ไลฟ์ต่อเลย
สถานที่ที่จะตั้งร่างของคุณแม่เอาไว้เพื่อบำเพ็ญกุศลในค่ำคืนนี้เป็นลำดับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็จะมีกลุ่มทหารเรือ จำนวน 20 ท่านที่มาอำนวยความสะดวกในการยกร่าง ของคุณยาย เรียนเชิญคุณโยมได้เลย ที่จะเข้าร่วมขบวนด้วยให้เดินต่อเป็น3แถวโดยเดินต่อท้ายขบวนริ้วของคุณแม่ชี ที่ใส่ชุดขาว หลังจากนั้นเราก็เดินเวียนรอบเมรุ3รอบเพื่อจะได้ นำร่างของคุณยายขึ้นตั้งเอาไว้บนจิตตคาธานที่กำลังประดับประดา ให้สมเกียรติที่คุณยายเป็นปูชนียบุคคลของลูกของหลานนำเวียนทางรอบซ้าย 3 รอบมีพระเจ้าหน้าที่คอยแนะนำเวียนซ้าย
เข้ามาค่ะ
ในวันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่สวัสดิ์วัดปงจันทร์พร้อมด้วยพระมหาเถระผู้ใหญ่ อาจารย์ได้เวียน3 รอบครับนิมนต์ เดินได้อาจารย์สุจินต์ได้เวียน3 รอบ เวียนทางด้านซ้ายเชิญรูปภาพเดินออกก่อน
โยม
ชะลอบทด้านล่างชะลอบทแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอให้คณะสงฆ์ท่านเดินนำขบวน นี่เป็นภาพที่เป็นประวัติศาสตร์ที่คณะศิษยานุศิษย์ได้มาส่งคุณยายได้ไปสู่สวงสวรรค์ตามที่เราตั้งใจที่เดินทางมาร่วมบุญกับท่านพระครูสมุสุจินต์ปริปุโนปัจจัยทุกบาทที่คุณโยมจะร่วมในการทำบุญด้วยก็มอบถวายไว้ที่กองหน่วยการได้เลย ขณะนี้การเวียนรอบเมรุ3 รอบเวียนทางด้านซ้ายมือก็กำลังเดินเวียนไปเรื่อยๆเราก็สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ อธิษฐานไปในจิตด้วยเพื่อน้อมบุญกุศลส่งให้กับคุณยาย ริ้วขบวนอย่าให้ขาดให้เดินต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ3 รอบแล้วค่อยนำขึ้นด้านหน้าเวียน3 รอบเป็นวงกลม ส่วนกำหนดการ งานของเราในวันนี้ ในภาคเย็น เวลา 18 นาฬิกาก็จะมีการประชุมทำวัดเย็น ในสถานที่ประรำพิธีแห่งนี้ อะ ระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโด นโนตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังบุตโธภะคะวะติสัมมา โตภะคะวะตาธัมโมสะเดติโก นาการิโกเอหิปัสสิโกโนปนยิโกปัญจตังเวทิตาโพ วินโยเวนติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโนสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาณปฏิปัน
เดี๋ยวตุ๊กไปดู
โน ภะคะวะโต
เอาวางอันนี้ลงแล้วก็ไปดูมาฝายน้ำมาให้10
สาวกสังโฆ
ขวดเอาไว้ให้น้องทหารสะพายนะ
สาเมจิปฏิปันโน
ใช่เอามา 20 ขวดเลยก็ได้มาไว้ให้น้องทหาร
สาวกสังโฆ ยาจิตังจตาริปุริสยุคานิอาทปุริสโภคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆนานุเนยโยปานุเนยโยตากิเนยโยอัญชเรกรณิโยอนุตตระปุญญาเจตโลกาสันตินิติปิโสมังวานอรหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโดนโนตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังบุตโธภะคะวะติสัมมา วัตธัมโมสันเดติโกนาคาลิโกเอหิปัสสิโกโนปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยเวนติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโนจุปฏิปัน
เดี๋ยวน้ำมากินตรงนี้นะให้น้องผู้ชายไปเอาน้ำแล้วนะ
โน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสาเมจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาจิตัง อาถาปุริสโภคลานเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆนะปุเนยโยปานุเนยโยตากิเนยโยอัญชเวกรณิโยอนุตตรังปุญญาเเอตังโลกัสสะ ติติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโท
เดี๋ยวเอาไปให้พี่ๆทหารเขาอะนะ
อนุ ตต โร ปุริสธรรมสารติสัตถาเทวมนุสสานะโมโทภะคะวะติสวะหาโตภะคะวะตาธัมโมสันเดติโกนะกาลิโกเนอิปัสสิโกโนปนยิโกปัจจตังเวดิตาโพวินโยวินติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโนสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาณปฏิปันโน
พอเขายกลง
สาวกสังโฆสาเมจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาจิตังจัตตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสปุคละเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆนะหุนเนยโยปาหุนเนยโยดากินเนยโยอัญชลีกรณิโย
ไปตามพี่ทหาร
อนุตตลังปุญญาเอตังโลกัสสันติ
ให้พี่ทหารกินน้ำ
สำหรับการเคลื่อน เลี้ยวขบวนของคุณแม่ทวี ศรีสรวยนั้นก็ได้เสร็จสิ้นแล้ว คุณโยมที่ร่วมเคลื่อนขบวนมาอย่าเพิ่งเดินทางไปไหนให้รอรับวัตถุมงคลจากท่านอาจารย์ สุชินก่อน
ไม่เอา
ต่อเพิ่มเสียงลอยๆตัวนี้ขึ้นอีกนิดหนึ่งหน่อยเพิ่มเสียงลอยๆ
แต่เขาเหนื่อยมากเลยแม่เห็น
คุณโยมที่เดินทางมาพร้อมด้วยริ้วขบวนเมื่อสักครู่เพิ่งเดินทางไปไหนรอมารับวัตถุมงคลกับท่านอาจารย์ก่อนที่เต็นท์ประรำพิธีด้านท้ายอาสงฆ์ท่านอาจารย์ท่านจะมอบวัตถุมงคลให้กับคุณโยมที่เดินทางมาร่วมในการเคลื่อน
เขาจะไหวแล้วเอาน้ำตรงนู้นได้แล้วเขาจะเอาแล้ว อ่ะ
ศพของคุณแม่ทวีศรีสรวยในภาคเช้านี้ตามกำหนดการที่เราได้วางเอาไว้ในภาคเช้า
พี่คะขออนุญาต เข้ามาในรั้ว
ส่วนเวลา 18 นาฬิกา ในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นการประกอบพิธี
ฮะ
ในการประชุมทำวัดเย็นและก็รับฟังการแสดงพระสัทธรรมเทศนา
เดี๋ยวขึ้นรถลา
ซึ่งวันนี้ก็มีการแสดงธรรมทั้งหมด
ฮะ
4 กัน ซึ่งประกอบไปด้วย
ขึ้นไปไหน
1 องค์หลวงปู่ทองอินกตปุญโญ วัดป่าประชาคมนารามหลวงพ่อสุธรรมสุธรรมโมผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดป่าบ้านตาด วัดป่าหนองไผ่จังหวัดสกลนคร 3หลวงปู่บุญมีธรรมรโต วัดป่าสัทธาถวายจังหวัดอุดรธานี
พี่ชาลีเอาน้ำไหม
5ท่านพระอาจารย์สงบสุกุศลกิตโต สี่รูปที่จะเมตตาแสดงธรรม ในช่วงนี้ก็เจริญพรคุณโยมได้ต่อแถวเข้ารับของที่ระลึกวัตถุมงคล กับท่านพระอาจารย์ สุจินต์ได้เลยนะตอนนี้ด้านท้ายอาสมเป็นประรำพิธีใหญ่โดยอาจารย์ท่านมีของมอบให้ เป็นที่ระลึกในงานคุณโยมเรียนเชิญได้วันนี้ก็ขออนุโมทนา กับเจ้าหน้าที่ทหารเรือจำนวน 20 นายที่ได้มาร่วมประกอบพิธีในการเคลื่อนศพของคุณยาย โดยให้คณะที่เคลื่อนศพของคุณยายนั้นได้ทำการเคารพ ร่างของคุณยายก่อน ที่จะได้แยกย้ายกันไปรับประทานอาหาร คุณโยมที่เดินทางมาร่วมเรียนเชิญให้เข้ารับวัตถุมงคลกับท่านพระอาจารย์สุจินต์ก่อนด้านท้ายอาสนะสงฆ์พร้อมกัน ส่วนพิธีในวันนี้ในภาคทั้งวันก็จะยังไม่มีพิธีอะไรโดยในภาคบ่าย